ลังเดินมากับนายแบบเขากำลังเดิน Palm Featuring Maybelline featuring Maybelline featuring เฮ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
โอ้โห นะครับ หล่อไหมครับหล่อไหมหล่อไหมอ่ะทักทายทักทายแฟนๆหน่อยมีทักทายแฟนๆหน่อยทักทายเอาตรงหน้าก่อนตรงหน้าก่อนสำหรับ Exclusive Fan สามสิบ คนครับผม
สวัสดีครับ ผมมีนนิชคุณครับ สวัสดีครับ
แฟนๆรับข้างด้วยรับข้างด้วยรับข้างด้วย
สวัสดีครับทุกคน
ชั้นบนด้วยชั้นบนชั้นบนด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บนนู้นบนนู้นอีกด้วย
สวัสดีครับ
โอเคฝั่งนี้ด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะโอเคนะฮะเป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงบ้างได้มาเจอกับสาวๆนะฮะท่ามกลางสวนการค้าแบบนี้เรามาอยู่ในงานของ
สวัสดีครับ
Maybelline New York แบบนี้ครับ
ครับผมก็รู้สึกว่ามาในธีมที่ตัวเองชอบแล้วกันครับ เป็นธีมสปอร์ตครับผม
อ่าเพราะเขาเป็นนักอ่าใส่เสื้อบาสมาด้วยนะครับเป็นทีมที่ตัวเองรู้สึกว่าชอบแล้วก็คลุกคลีมาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับอ่ะโอเคนะทุกคนนะก่อนที่จะสนุกไปมากกว่านี้นะครับผมพูดเลยว่าเรามีกิจกรรมสนุกสนุกมากมายให้สำหรับทุกคนได้ enjoy กันแต่ว่าวันนี้ครับผมมี keyword นะครับผมสำหรับใครนะที่กำลังอยากได้ moment นะครับคลิปวิดีโอหรือรูปภาพนะครับหรือ moment น่ารักต่างๆกับความน่ารักนะฮะของคุณนิชคุณเขานะครับพูดเลยว่าให้นะครับแชร์ไปพร้อมๆกันกับ keyword นี้ครับ FLEXMOVEPOWDER X MEEN จำได้ปะครับจำได้ไหมครับ จำได้ไหมครับอ่ะโอเคส่วนแฮชแท็กครับแฮชแท็กแฮชแท็กครับ Maybelline X Mean เออเอาใหม่เอาใหม่แฮชแท็กอะไรครับ
ครับ
Maybelline X Mean โอเคถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งเริ่มรีกันได้เลยนะครับอันดับหนึ่งนะฮะตอนนี้นะฮะน่าจะขึ้นภายในไม่กี่ สองสาม นาทีต่อจากนี้นะครับเป็นไงบ้างวันนี้นะฮะเตรียมตัวมาอย่างดีเลยพร้อมที่จะมาเจอกับแฟนๆเพราะว่าเราคุ้นเคยกับกีฬาอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
อ่านะฮะสำหรับการกินเล่นกีฬาคือเป็นสิ่งที่เขาแบบว่าคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับผมได้มาเจอกับแฟนๆแล้วเมื่อคู่นี้พี่แอบเห็นเราไลฟ์ใน TikTok
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างอ่ะบรรยากาศระหว่างใน
ก็ตื่นเต้นครับ ก็ตอนแรกก็กลัวครับ ไม่รู้ว่าเขาจะถามอะไรบ้าง นอกจากสคริปต์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่เราก็ทำกันว่ามาดีแล้วก็ตั้งใจที่จะขายของเมื่อกี้นี้ยอดออกไปเยอะมากถล่มทลายเลยนะครับยอดออกไปเยอะมาก
ใช่ ครับ ครับ
นะครับขอบคุณมากนะครับผมขายของเก่งไหมไม่มีใครดูบ้าง นะเขาเรียกว่าเป็นการขายของในเขาเรียกว่าสไตล์ผู้ชายยุคใหม่ ผู้หญิงนะครับผมพูดเลยว่านะครับผมก็งงเหมือนกันนะฮะผู้หญิงนี่คือกดซื้อกันแบบงงๆเลยนะครับผมเพราะว่าเขาใช้แป้งมูฟหน้า
เนียนครับ
เนียนนะครับผมนะฮะก็ไปเลือกได้นะฮะมีประมาณหกเฉดสีด้วยกันนะครับผมไม่ว่าเฉดสีได้บ้างครับตอนนี้นะครับทำงานก็หนักทำงานก็หนักนะครับผมเห็นเห็นเห็นทำงานตลอดเลยนะฮะในเรื่องของไลฟ์สไตล์นะฮะก็มีความแบบเขาเรียกว่าทำไลฟ์สไตล์มาเยอะนะครับผมเล่นกีฬาด้วยนี่คือสิ่งสำคัญมากนะครับก็เล่นบาสนี่คือเหงื่อมันต้องออกอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เล่นกีฬาทุกอย่างเหงื่อต้องออกอยู่แล้วการ move หน้าการแบบนู่นนี่นั่นหลายๆตำแหน่งตำแหน่งนะฮะมันไปสุดอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ ครับ กับอ่าสีผิวมีนแล้วก็เป็นเฉดที่แบบมีนชอบมากๆก็คือหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็ส่วนตัวแล้วเป็นคนกิจกรรมเอ้ยกิจวัตรประจำวันแบบว่า
อ่า ครับ
เคลื่อนไหวตลอดเวลา อย่างเช่นแบบไปทำงานเล่นกีฬาไปยิม แล้วก็อ่าเล่นบาสอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามันบูฟเยอะมากๆ
อ่า
ซึ่งแป้งตัวเนี้ยจะแนบเนียนไปกับผิว
อ่า
แล้วก็อ่าติดแน่นทนนานทั้งวัน สามสิบ ชั่วโมงแน่นอนครับ
เยี่ยมมากนะครับผมนี่นะฮะครบถ้วนนะครับนี่พ่อค้าของจริงเพิ่งออกมาจากอ่าห้องไลฟ์แบบสดๆนะครับผมนะฮะจริงเลยดีมากนะฮะแล้วก็คือติดทนนานสามสิบชั่วโมง
ใช่ครับ
เหมาะมากกับการเล่นกีฬาจริงๆอ่ะการเล่นกีฬาเราก็ต้องหน้าเป๊ะเนาะหน้าเนียนเนาะเราก็ต้องหน้าดีไว้นะครับ
ใช่ ใช่ก็คือบางวันก็ไปทำงานเสร็จแล้วก็ไปเล่นบาสต่ออย่างเงี้ยก็มีครับผมก็ซึ่งตัวนี้ก็คือจบๆเลยครับ
อ่า อ่าก็เรียกว่าไม่ crack นะปกติเราลงแต่งหน้าแล้วมันจะมีความ cracky มีความเค้กมีอะไรเงี้ยฮะก็สามารถเลือกได้นะฮะกันน้ำกันเหงื่อได้ดีด้วยนะครับอ่ะโอเคสีที่ใช้เมื่อสักครู่นี้คือสีหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่เองนะครับแล้วก็เป็นทั้งในแบบด้วยเห็นไป
ใช่นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
Paris Fashion Week มาด้วย
ใช่ครับ
นะครับผม
ฮะ
หล่อปะ โอ้ยิ่งติดตามตัวคลิปเอ่อ vlog ของเขานี่คือก็เนาะนะครับน่ารักมากเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับน้องก็นะครับได้ยินแล้วนะฮะไหนใครใช้สีเดียวกับน้องบ้าง หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับผมอ่าโอเคจริงๆเราสามารถเลือกตามเฉดสีได้เลยสามารถไป try on ได้นะฮะตรงนู้นนะครับไปซอสสีได้นะครับตอน